คืนนี้เป็นคืนที่ สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง นะครับ ซึ่งตรงกับวันลอยกระทง หลายพื้นที่ก็มีการจัดกิจกรรมนะฮะ บางพื้นที่ก็จัดกิจกรรมตั้งแต่เมื่อวานนี้ แล้วก็ยาวต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้
ค่ะ
ซึ่งเป็นวันที่จะมีการลอยกันจริงๆ
ค่ะ
นะครับ โดยที่กรมประชาสัมพันธ์วันนี้นะครับ ที่บริเวณสระน้ำกรมประชาสัมพันธ์ก็มีการจัดประเพณีไทย สืบสานลอยกระทงภายใต้ชื่องาน ลอยกระทงร่วมใจถวายพ่อ และมีการจัดนิทรรศการไมโครโฟนแห่งประวัติศาสตร์ไทย ซึ่งรวบรวมภาพพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชให้ได้ชมกันด้วย ติดตามบรรยากาศกับคุณวิจิตราดีจันดา รายงานจากกรมประชาสัมพันธ์ครับ
ขอบคุณค่ะบรรยากาศงานวันลอยกระทงนะคะที่ปีนี้ทางกรมประชาสัมพันธ์จัดขึ้นนั้นก็มีประชาชนค่ะให้ความสนใจมาร่วมงานวันลอยกระทงเป็นจำนวนมากเลยนะคะโดยพวกเขาเชื่อว่าค่ะก็เป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยที่ดีงามนะคะท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ค่ะแล้วในปีนี้นะคะทางกรมประชาสัมพันธ์นั้นก็จัดพิธีถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกันด้วยค่ะ บรรยากาศงานลอยกระทงที่ริมสระน้ำของกรมประชาสัมพันธ์ปีนี้จัดขึ้นภายใต้การสืบสานวัฒนธรรมไทยลอยกระทงร่วมใจถวายพ่อซึ่งเป็นงานลอยกระทงที่อาจจะไม่คึกครื้นเหมือนกับปีที่ผ่านมานะคะแต่ก็มีความอบอุ่นมีความเป็นไทยแฝงด้วยกิจกรรมถวายความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งก็มีประชาชนให้ความสนใจมาร่วมงานกันอย่างต่อเนื่องนำกระทงสวยงามนะคะส่วนใหญ่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติและขนมปังมาลอยขอขมาแม่คงคาเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีไทยโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนนะคะก็ให้ความสนใจลอยกระทงกันอย่างหนาตาท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เทศกิจตำรวจและทหารในพื้นที่
อ๋อก็คืออยากให้เด็กๆซึมซับประเพณีไทยแล้วก็อยากให้เรียนรู้ว่าเออประเพณีไทยมีอะไรบ้างก็ส่วนมากจะพาเขาไปทุกงานนะครับ จะพาให้สัมผัสประเพณีไทยทุกงานแล้วก็ทุกภาคที่ไป คือ ตอนนี้คือสถานที่จัดงานช่วงนี้ที่ทราบกันอยู่คือสถานที่จัดงานมันน้อยแล้วก็ที่เรามาตรงนี้คือมันใกล้ที่เราพักอาศัยด้วย สะดวก ก็ถือโอเคคนครับครับข้างดีครับ คนครับข้างนะนั่นก็เลยแล้วก็คือน่าจะปลอดภัยสำหรับเด็กๆด้วย ครับ
และเห็นจะพิเศษนะคะก็คือบนเวทีลานอเนกประสงค์และเวทีในสวนต่างก็ขับร้องเพลงไทยเดิมบทเพลงเกี่ยวกับวันลอยกระทงและดนตรีรวมถึงการแสดงที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะคะที่ยกขบวนมาเป็นจำนวนมากสำหรับเสียงเพลงจะขับร้องสลับกับการแสดงไปจนถึงเวลาเที่ยงคืนเลยล่ะค่ะปีนี้อาจจะไม่รื่นเริงมากนักนะคะแต่ก็ยังคงซึ่งวัฒนธรรมไทยที่งดงามค่ะ และเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดลอยกระทงร่วมใจถวายพ่อนำข้าราชการเจ้าหน้าที่กรมประชาสัมพันธ์นะคะรวมถึงพี่น้องประชาชนลอยกระทงขอขมาพระแม่คงคารวมถึงได้กล่าวถึงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงให้ความสำคัญเกี่ยวกับน้ำทั้งน้ำในการอุปโภคบริโภคและน้ำสำหรับการเกษตรจึงอยากให้คนไทยตระหนักให้รู้จักใช้น้ำประหยัดน้ำ นอกจากนี้ค่ะได้ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและยืนสงบนิ่งเพื่อถวายความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้สำหรับภายในงานยังมีนิทรรศการไมโครโฟนแห่งประวัติศาสตร์ไทยในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกด้วยหากใครสนใจก็สามารถเข้าชมได้ซึ่งถือว่าเป็นภาพที่หาชมได้ยากค่ะ สำหรับบรรยากาศโดยรวมนะคะถือว่าปีนี้ผลตอบรับค่อนข้างดีประชาชนให้ความสนใจลอยกระทงที่นี่กันมากขึ้นนะคะพร้อมชิมช็อปอาหารทั้งของหวานของคาวอร่อยและของใช้ต่างๆนะคะที่จัดขึ้นภายในงานกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านค้าเลยทีเดียว และอีกหนึ่งไฮไลท์จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะก็คือการฉายหนังกลางแปลงแบบโบราณเรื่องคีตะองค์ราชันซึ่งเป็นหนังเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงดนตรีนอกจากนี้ค่ะประชาชนได้ร่วมกันจุดเทียนเพื่อถวายความอาลัยด้วยความจงรักภักดีน้อมรำลึกถึงพระองค์ที่ทรงงานหนักมากว่า เจ็ดสิบ ปีเพื่อประสบกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าค่ะ เหลือเวลาไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะคะหากใครยังไม่มีที่ลอยกระทงนั้นกรมประชาสัมพันธ์ยินดีต้อนรับนะคะจะปิดในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะและทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศที่ริมสระน้ำกรมประชาสัมพันธ์ค่ะช่วงนี้เชิญกลับไปที่สถานีค่ะ